หนึ่งสองสาม มีเค้กแครอทด้วย
คลิปนี้แบงค์ต้องขออภัยล่วงหน้าก่อนเลย อาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็นรายละเอียดมาก เนื่องจากวันที่แบงค์ไปถ่ายคนค่อนข้างเยอะมาก เลยอาจจะไม่ได้เดินให้ดูทุกมุมนะครับ แต่ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไงก็ไปดูกันเลย ตอนนี้แบงค์อยู่ที่ TopsClub เปิดใหม่นะครับ น้องเขาจะอยู่หลังเซ็นทรัลพระรามสองเลยครับ
ใช่ปะ ไปดูเลย ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างใช่ไหมทุกคน เนี่ยเขามีหลายโซน เขามีสามโซนนี่ A แล้วก็ B แล้วก็ C โอเค เดี๋ยวไปดู โซน C มีคาเฟ่ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปโดนแน่นอนอยู่แล้ว โอเค นี่หมีแบบตัวใหญ่มากอะแก เอาไง ดูดิ แต่ละอย่างคือใหญ่มาก โอเค แล้วอันนี้ก็คือทางเชื่อมเราเข้ามา
เราถ่ายเราถ่ายตรงนี้
นี่ก็คือทางเชื่อมที่เราจะเข้าไปสู่โซนต่างๆได้ ได้ เม็ดเอสเปรสโซ่อาราบิก้าโอเค
เป็นบาร์คอฟฟี่
เข้มมาก อืมชอบอ่ะ เข้มมากอ่ะ เข้มขมเลยอ่ะ เข้มแบบตะโกนอ่ะ เอาปะชิมปะ
ใช่
ฉันตื่นมี energy ละ เริ่ม ไปรีวิวกันเลย
Everybody follow where, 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 oh, where, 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 where.
กิบบี้กินใจ แต่อีสุดๆกิบบี้สีเหลือง แล้วก็
พวกผัก
นี่ไง
อบกรอบอย่างนี้นะคะก็จะอยู่ในโซนนี้เลย
ยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเป็น shopping bag นี่เขาจะเอามา adapt look หรือเปล่า
ก็ของแล้วก็มีความลึก อยู่ซึ่งที่จริงถ้ากดลงไปแล้วน่าจะแบบ
เออนี่อ่ะยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นคุณลูกค้าเนี่ย
เป็นเรือสามารถแบบว่าถ่ายรูปได้คู่กับกระเป๋าใบนี้เลยของท็อป
โอเค
อ๋อ
tie-in เนียน
มันเข้ากันทุกคน
โอเค
ได้
นี่
อ๋อนี่แซลมอนนะคะที่จะ
ก็มีซาซิมิ
แล่แซลมอนนะคะก็เป็นซาซิมิต่างๆนานาในนี้จ้ะ
เย้ไอ้น่ากินสุดๆอ่ะ เป็นแบบไก่ย่าง เป็นแบบตัวโตเลยอ่ะแก ว้าว เป็นตาแซ่บ โซนเบเกอรี่ ดิ
ซื้อเป็นชิ้นนะคะซื้อเป็นแพ็กเกจ
หรือว่าเป็นชิ้นอยู่ข้างหน้าเปล่า Oh my god แพนเค้กแล้วก็แบบ มีเค้กแครอทด้วย Oh my god น่ากินมากอ่ะ
น่ากินอยู่นะ
ที่พาย Oh my god
โอ้ยพายสตรอเบอรี่
พายคือน่ากินมาก แล้วก็โซนคาเฟ่ตรงนั้นจะเป็นคาเฟ่ตรงนู้น
ได้เลย
แล้วก็เป็นโซนแคชเชียร์ตรงนี้
ใช่คุณผู้ชมสามารถ
แล้วก็สามารถนั่ง eat ตรงนี้ได้
อ่า
อ่าอันนี้เป็นไก่
เอาเพปเปอโรนีครับหนึ่งแล้วก็ honey ครับแล้วก็
เอาดี
กินได้
อืม
ดู
หอมชีสมาก
ว่า
อร่อยอ่ะแต่ถ้าใครมาต้องสั่งนะชิ้นละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแล้วชิ้นใหญ่มาก นี่ ร้อยหล่นไปร้านหนึ่ง อืมหอมมากอ่ะ มันเป็นรสชาติแบบ
ชีมาราดด้วย
เค็มนัวแก ต่อไปเราจะลองหน้าชีสกันเมื่อกี้เราที่เราลองคือหน้า pepper นะอันนี้คือหน้าชีส ชิมเลย อืม
เด
ชีสหอมมาก
พี่เข้ามา
กันนึกภาพตามนะ
เออ นี่
ทาด้วยขนมปังแล้วก็ทาด้วยซอสแล้วก็ โรยด้วยชีสแต่เราไม่รู้ว่าชีสอะไรเราไม่ได้เป็นเซียนชีสอะแต่ว่าอร่อยหอมมาก แนะนำถ้าใครชอบความเค็มแนะนำเปปเปอโรนีแต่ถ้าใครชอบความนัวแนะนำหน้าชีส ดูดิเนื้อไก่แบบฉ่ำจุยส์มากฉ่ำจุยส์อะ
จริงๆไอติมก็อยากสั่งที่หลังอะแต่ว่าคิวมันยาว
ใช่ ขออนุญาตใช้มือนะคุณผู้ชม
จริงๆอะใช้มือแล้วกันเนาะ
โอเคขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกัน
อ่ะกินก่อนค่ะ
อืม
ไก่หมักซีอิ๊วว่าคุณผู้ชม
โอ้ โหมันฉีกง่ายมากมันร่อนมากอะดูดิคุณผู้ชมดู
อืมนี่ค่ะ
นี่โชว์กล้องโชว์กล้องก็ โอ้ยน่าอีซ่า แล้วกลิ่นมันหอมมากอะตอนเนี้ยเอาจริง
อืม
หน้ามันฟินมาก
เนื้อไก่มันนุ่มมากคุณผู้ชม
โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน นี่หนังไก่ยั่วๆฉ่ำๆ หอมกลิ่นสโมกมาก
มันฉีกง่ายมากเลยอะแล้วแบบ
โอ้โห
เนื้อดีนุ่ม
นี่ chicken wing chicken wing chicken wing คุณผู้ชม
นี่
chicken wing
ที่สำคัญคือสถานที่สะอาดมาก
อร่อยไม่อร่อยดูสภาพจากไก่
มันไม่เหลือแล้วอะ
ตอนแรกอ่ะเออแล้วดูดิอะ ตอนนี้กำลังเล็มกันอยู่ตอนนี้พิซซ่าเหลือเท่านี้แล้ว ยั่วแตกสุด
ยั่ว
นี่อร่อยไม่อร่อยดู นี่ จองอร่อยจริงกินไปเรื่อยอะ refill อยู่แล้ว ในราคาเท่าไหร่
สิบเก้าบาทเท่านั้นจ้ะเพื่อนจ๋า
refill กี่รอบก็ได้ใช่ไหม
เยี่ย อ่า น้ำดื่มที่เจเลือก
หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย อันยอง สวัสดีครับ